เดี๋ยวเอาไปแล้วจึงงานหัวผ้ามันสวยจริงโอเคมา A30 ค่ะลูกค้าขายืด crop อุ้ยคนนี้ท้องหรือเปล่าทำไมมีเข็มกัดติด
น่ารัก ใช่เหรอ หนูเอง เข็มกัดท้อง
คนตั้งครรภ์ A30
ท้องใส่ขอบ
หัวทั้งลูกงานเสื้อยืด crop A21 คืออะไรคะน้องเซน
หมดแล้วค่ะแจ็คเก็ต
A21 หมดจ้าพี่สาว A21 หมดเด้อนะคะแจ็คเก็ตบางนะคะแม่งานหมดนะเดี๋ยวรอติดตามเผื่อว่ามีเซอร์ไพรส์มันจะมีตู้เตอร์เข้าอะไรอีกหรือเปล่า
เออนะ
อยู่กับ sabuyorder ไม่ต้องทำอะไรเตรียมเงินอย่างเดียวเพราะว่าของสวยจะมาเสิร์ฟคุณจะมาเสยคุณที่แบบหน้าจอเลยนะคะ
เออ นะคะ
โอเคไหม
เนี่ยเออ
มา งานยืด crop ค่ะลูกค้าจ๋าได้แบบจุกๆเลยรุ่นนี้ 35กิโลนะแอดพิงจ๋า
นี่ สวย
แล้วงานใหม่
ถุงสุดท้าย
ทั้งกระสอบเลยเหมือนงานมือหนึ่งเลยแล้วเนื้อผ้าดีมากเนื้อผ้าดีมากแบบนุ่มลื่นนุ่มเด้งใส่สบายมากแม่นะคะถุงสุดท้ายของตู้เวียดนาม ยังไงเซ รุ่น
3990จ้า
มา
ถุงเดียวถุงสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
ราคาพิเศษไปเลยลูกค้าขาเสื้อยืด crop นะคะ35กิโลลูกค้า crop ล้วนทั้งกระสอบเลยอยากรับพิมพ์ V35 เอาไปราคาพิเศษ3990แม่
ถ้าเป็นงานก้อน 45 กิโลก็ 6,200
6,000 ใช่ 6,000 กว่าเลย
6,200 อันนี้เผลอถูกกว่าอีก แล้วก็คัดดีกว่างานก้อนด้วย
รุ่นนี้ถูกกว่า
ถูกกว่า
รุ่นนี้ถูกกว่านะคะปกติก้อนงานแพนด้าหนูขายอยู่ 6,200 ลูกค้าได้ยินแล้วใช่ไหมแต่รุ่นนี้มันเป็น35กิโลงานหัวล้วนไม่อัดก้อนเกรดส่งออกเวียดนามนะคะลูกค้าค่ะในไทยคือหายากมากลูกค้าท่านใดรับเอาไป 3,990 บาทพอพิมพ์ V35 เลยมีลูกเดียวค่ะ ยังไงสียังไงสีขอคนปิดให้หน่อยได้ไหมล่ะ
เอาไปเลย
ขอคนปิดให้หน่อยได้ไหมล่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักอ่ะ
เอาไปเลย ใช่
แล้วเขาใหม่ทุกตัวเลยนะเธอ
งานผ้าใหม่สวยๆเลยลูกค้านะ
เขาใหม่ทุกตัวเลย
งานแฟชั่นนิยมอยู่แล้ว เล่นได้เลยตัวนี้
สีแบบลูกค้าที่ถามแบบอยากได้ crop minimal อยากได้ crop ลูกค้าปกติหนูจะบอกให้ว่า crop อะลูกค้าไปเจอนะหนูจะบอกให้ว่าเจอแต่อกเล็ก อกเล็กคืออะไรอก32ไม่เกิน36จริงไหมอก32ไม่เกิน36ใครอก38ถึง40อะอดใส่ อดใส่อดซื้อแต่ crop รุ่นเนี้ยมันใส่อกใหญ่มาให้ด้วยนะคะแม่เนี่ยใส่อกใหญ่เนี่ย38ได้นะแอดพิงจะบอกให้
เนี่ย
เนี่ยอกใหญ่นะคะที่แอดมุกถือก็ได้อกใหญ่อยู่นะได้อก36
ใหญ่กว่า
3อะไรอยู่นะแม่เพราะฉะนั้นน่ะมันคละไซส์เลยอุ้ย
Uniqlo
Uniqlo มีออก เพราะฉะนั้นเลยแม่ต้องเอานะคะพิมพ์ V35 มาได้เลยจาก 3,990 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ยังมีให้ F นะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวถ้ามันหมดอ่ะลูกค้าจะเสียใจ
ใช่
บอกเลยว่าถ้าใครหมดถ้าใครอดอ่ะคือพลาดแล้วต้องไปแย่งกัน F ลูก 6,200 นะคะ
ใช่ค่ะ
งาน crop มาขายดีอันดับหนึ่งเลยแม่นะคะลูกค้าได้ไปอ่ะลูกค้าพร้อมขายเลยถ้าใครอยากผ้าหอมมาซื้อสเปรย์ฉีดผ้าหอมมาฉีดไม่ต้องซักแล้วลูกค้าเอาไปซักเสียเวลา
ใช่ ฉีดได้เลย
ใช่เอาไปซักเสียเวลาไม่ได้ขายทีเนี่ยซื้อ 3,990 รวมส่งไม่เกิน 4,500 นะคะถ้ามายิ่งมารับเองยิ่งถูกนะแม่เอาสเปรย์ผ้าหอมฉีดขึ้นไม้ขึ้นราวขายเลย
งานมันสภาพดีไม่ต้องซักแล้ว
ใช่มันสภาพดีไม่ต้องซักแล้วเนี่ยไม่ได้เปื้อนกระดาษกระดาษนะจ๊ะเป็นลายแบบลายมัดย้อมนะคะลายที่แบบว่าเขาฮิตๆกันลูกค้าเห็นกางเกงยีนไหมกางเกงยีนเขาจะใส่เหมือนเปิดโคงเปิดโคนเลยเนี่ยลูกค้า
นะคะ ใช่ใช่
วิงานสวยแบบแซ่บเวอร์
เนี่ย
นะแม่นะ V35 มาได้เลยนะจ๊ะตอนนี้น้องยังมีว่างเหลือลูกสุดท้ายนะถ้าใครรับพิมพ์
เนี่ย
V35 มาได้เลย ปังเวอร์
เนี่ยลูกค้า
ปังเวอร์
สวยๆเลย
อกเล็กอกใหญ่มีหมด
ผ้าสะอาดมาก
แล้วไม่ออกแก่เนี่ยแบบนี้ต่อให้ไข่มุกก็ไม่ได้เรียกว่าแก่
ใช่ ใช่
นะเอ้าเจ๊ถ้าโยชิใส่อ่ะ
สวย
เป็นไง
พันรักแมว
อยู่ที่แม่แขวน
เอาถ้าพันรักแมวใส่อ่ะ
สวยแล้วพิงใส่
เป็นไง แล้วถ้าพิงกับเพื่อนเซ็นใส่อ่ะ
จบเลย
จบเลย นะลูกค้าบางทีมันไม่ได้ว่าแก
สวยอะงานปาก
่ นะแม่นะบางคนเห็นไข่มุกไม่ได้เขาจะเห็นไข่มุกก็คือตีแก่ไว้ก่อนนะลูกค้านะมันไม่แก่แม่เนี่ยไม่มีแก่เลยครับตัวหนึ่งนะคะถามว่ามันมีแบบสกรีนเยอะไหมน้องเพื่อนคือสกรีนเยอะแต่ว่าถามสีเรียบมีไหมเนี่ยสีเรียบมีแต่ทรงสวยเห็นป่ะ
ใช่ ใช่
คอแบบคอป้านออกทรงสวยขายขนาดนี้แล้วพิมพ์มาเถอะ V35 เพราะฉะนั้นคือจะปิดไลฟ์แล้วนะคะถ้าอยู่ไลฟ์ก็คือคุณนิพพรก็จะโชว์จะหมดถุง นะแม่นะ V35 เร็ว 3,990 บาทถ้าไม่อยากได้ V35 ก็ไปรอแย่งกัน F ตัว PDL 84 L8 L L อะไรวะ L อะไรวะงานเสื้อขอบอะ 6,000 กว่าบาทได้เลยนะคะ งานโรงงานเดียวกับแพนด้าเลยโรงงานเดียวกันแต่แค่ว่าอันนี้เกรดส่งออกเวียดนาม
ประมาณนี้นะจ๊ะ ไปแล้วนะลูกค้า
ใช่ นะลูกค้านะประมาณนี้นะใคร F หลังบ้านเดี๋ยวเอาเป็น 4,990 แอดมินบวกเพิ่ม 1,000 ค่าขาย
ค้าขายแสบคอ
โอเคแม่โอเคนะเดี๋ยวมา F ย้อนหลังก็ได้นะคะลูกค้าค่ะลูกค้าอย่าลืมนะลูกค้า CF มาแล้วลูกค้าโอนยอดให้แอดมินด้วยนะคะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้า CF แล้วไม่โอนอ่ะมันจะติดแบ็คลิสต์นะมันจะติดแบ็คลิสต์นะลูกค้าแล้วก็จะมีค่าปลด500 บาทค่าปลด500เนี่ยก็คือค่าปลดที่ต้องเอากระสอบที่ลูกค้า CF ไม่โอนอ่ะเอามา clearance โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะแม่ใครได้งานแบบเวียดนามไปนะคะลูกค้าหนูบอกเลยว่าหนูดีใจด้วยแล้วต่อไปเดี๋ยวsabuyorder จะมีตู้เข้ามาอีกเรื่อยๆแม่อันนี้คือตู้รับเวียดนามนะคะยอดขายปังยอดขายดีเผื่อๆมีเซอร์ไพรส์เพิ่มมาอีกตู้นะ
จ้า
เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องกันหนักมากหลายๆหลายๆท่านไม่ทันอะ
แต่ยังไม่บอกเลยนะ
แต่ยังไม่บอก
อันนี้จะบอกแล้วนะ
กดติดตามเพจ Facebook sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองไปได้เลยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Open Chat เข้ากลุ่มก่อนนะคะลูกค้าค่ะกลุ่มหนูขอมีไว้อัปเดตงานนะไม่มีไว้คุยเล่นนะแม่ถ้าคุยเล่นคือบล็อกเตะออกโอเคนะ
จริงจังเท่านั้น
โอเคนะจ๊ะอุ๊ยลายอะไรอ่ะ
ว้า
ลายแบบเวอร์เวอร์นกฮูกนกฮูกโอเคค่ะพี่ๆจ๋าคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ไปแล้วนะลูกค้าโชว์อยู่
ลูกค้านะ
โอเคไป
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ สวัสดี